สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง ลุยสายสะพายใต้และช่องนอรี่พาเพลินนะคะ วันนี้นะคะนอรี่นะคะก็จะพามาเที่ยวกระบี่นะคะ
วันนี้
ที่โรงแรมกระบี่รีสอร์ทนะคะ
เที่ยวอ่าวนางตั้งอยู่ไหนคะลูก
ตั้งอยู่ที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะ
ค่ะถึงโรงแรมแล้วค่ะนี่นะคะ
นี่นะคะคือล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ
เรากำลังเช็คอินนะคะ
ก็จะ เรากำลังเช็คอินค่ะ
ร่มรื่น
สวยมากๆเลยค่ะ
คุณพ่อกำลังเช็คอินอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาพาดูสวนนะคะ
เพราะว่าเรามาเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ช่องของแม่นอลีนะคะ ก็ได้หายไปนานมากๆค่ะ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะคะ
ไม่
มีใครคิดถึงนอลีและแม่บ้างคะ ถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
นี่ค่ะล็อบบี้
ล็อบบี้ของเราก็จะ บรรยากาศดีมากค่ะลมเย็นมาก
กระบี่รีสอร์ทใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะกระบี่รีสอร์ท
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักนะคะให้คุณพ่อ เช็คอินเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักนะคะ กระบี่รีสอร์ทจ้า ค่ะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วตามพี่เข้าไปเลยค่ะได้โซนไหนนะพ่อน้องมะลิได้โซนไหนนะคะ
L14 Luxury
L14 นะ คะ
Grand Room ครับว่าสั่งเขียนครับตรงนี้ส่วนนี้เลยครับ L
ไปเลยค่ะ
นี่ L L L อยู่
กระบี่
L อยู่ตรงนี้
รีสอร์ท ไหนอะตัวเองบอกว่าติดสระน้ำอะ
แต่น้ำอยู่ข้างหลังนะ นี่ L ได้เลย
นี่เป็นครั้งที่สองของน้องมะลิกับแม่น้องมะลินะคะมาเที่ยวที่นี่กระบี่รีสอร์ทจ้า นี่นะคะ เราได้ชั้นล่าง L14 จ้า
คีย์การ์ดนี่ ทางนี้ ค้างคืนครับเสียบตัวทางหรือจะไปไป
นี่จ้า ห้องนะคะทางเข้า นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างให้ด้วย นี่ค่ะ เตียงคู่นะคะ กระบี่รีสอร์ทจ้า นี่นะคะ อันนี้เป็น ด้านหลังนะคะ นี่ เป็นสระว่ายน้ำนะคะ พี่มารีชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ชอบมากเลยเหรอคะ
ชอบมากค่ะ
น้องมะลิลงสระแล้วจ้าเนอะ โดดลงสระแล้ว สวัสดีวันที่2ค่ะ
สวัสดีวันที่สองค่ะวันนี้นะคะ
ไปไหนลูกพาพี่ๆก็ไปไหนลูก
เราก็จะพาไปทะเลนะคะ เราจะไปเดินทะเล
ไปดูทะเลใช่ไหมคะ
เราว่าจะไปตอนพระอาทิตย์ขึ้นแต่ไม่น่าจะทันแล้วนะคะ
ทันไหม
ไม่น่าจะทันแล้ว ต้องเดินไปก่อน แต่ทำไมเราถึงเลือกมาทางนี้คะเดินไกลไกล
ไม่รู้ค่ะ พ่อพามา ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวจะกลับแล้ว วันนี้จะกลับแล้ว
อันนี้จะเป็นบ้านพักเป็นหลังนะคะ แล้วเราเดินก็จะเป็น
เขาเรียกพูลวิลล่าลูก พูลวิลล่าค่ะ เป็นหลังเป็นห้อง เป็นหลัง
ลงไปก็จะเป็น
ทะเลค่ะ
ทะเลแล้วก็
นี่ค่ะ ถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นล็อบบี้อาหารเช้าของโรงแรมนะคะ
วันนี้จะ
เดี๋ยวมารีก็จะมากินข้าวที่นี่นะคะ
เบรคฟาสต์
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ อันนี้ทางเข้านะคะ ล็อบบี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทานอาหารเช้านะคะ นี่จ้า พระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วเรามาไม่ทันนะจ๊ะ ฮะ อ๋อ ฝั่งนี้พระ ฮะ
น่าจะโดนน้ำกันแต่ไม่หรือเปล่า มันเหมือนปะการังเลยแต่ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
หินนะลูก
หินเหรอ
เตรียมพร้อมลงน้ำหรือยังคะ เด็กจะลงแล้วนะคะ เขาทอดแหนะคะ
จับหัวเลยจับเลยเมื่อกี้ จับตรงนั้น นี่ตัวนี้ด้วยครับนี่แข็งมากเลย
โอ้แต่เรียกว่าไปวิ่งเห่งื่อเดียว
นี ปลาทูตัวเล็กด้วยเนาะ
ให้ตัวให้ที่ไหนกิน
เอ๊ะ
มีปลาทูตัวเล็กด้วย
อืม มีนะพี่
โอ้วัก
ออกมาปลาเงินด้วยแต่ว่ามันไม่มีน้ำมันคน
ค่ะ
ออกมามีลัง แต่ปลานี้ก็ดีกันปลานี้กันเทียมกินแต่กระดูก
อันนี้ปลาอะไรอะคะปลาตัวเล็กๆเล็ก
ปลาเล็ก เล็กคุณตาบ้านเล็กคุณ
เล็กคูน
จากปลาตาเมืองกันจากปลาตานุกตาปลาตาปูไอ้ตาโน
ค่ะ คุณลุงไป
ปลาโดเรียกปลาเล็กคุณเนี่ย
ทอดแหนะคะเก่งนะ พอตรงนู้นเลย
ดูปลาดูแค่ปลา ดูปลาตา
ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ที่นี่คือ กระบี่ อ่าวนางนะคะ อะไรลูกมาเดินมาวิ่งมาใกล้ๆเร็ว
ค่ะยายสา
ยายสาได้ยืนดู นู่นคุณลุงไปแล้วนะคะ ปลาไปแล้ว พี่มาลีมาดูอะไรคะ
มาดูยายสานะคะ
มันดูยายสา
สาไปแล้ว เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกนะคะไม่เคย
เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกติดกับโรงแรมที่เรานอนเลยนะคะ พอน้องมะลิร้องเพลงให้ฟังหน่อย ตำนานรักยายสา
ลิขสิทธิ์ค่ะลิขสิทธิ์
อ๋อ นี่นะคะ สวยงามมาก
ไปเลยคุยกับน้อง
มาดูยายสาค่ะมาดูยายสา
อะไรได้เลยอยากได้อยู่ไหม
มาดูยายสาค่ะมาดูยายสา ว้าว ยายสามันไม่ใช่ภาษาไทยเลย
อ้าวเขายายสาไปแล้วเหรอ ไปแล้วนะเตงมาผิดที่หรือเปล่า ไปขึ้นไปลูก อ๋อยายสาไม่อยู่แล้วนะคะ
นี่มีแต่มิกกี้เมาส์นี่
แต่ลุงจ๋าค่ะ ไม่มีแล้วเขาเอาไปแล้ว
ใหญ่นิดใหญ่นิด
เลือดออกครับเลือดออก
ใครอะ
เมื่อกี้มันก็แทงกับไอหินตรงนั้น
มีใหญ่นิด
จะขึ้นมาแล้วก็แทงเลยแหละนะครับเนี่ยครับ
ไม่มีแล้วนะคะ นี่มียายสาแล้วก็ยายสาไปแล้ว เสียดายจัง ยายสาไปอยู่ไหนนะ ยายสาอยากไปไหมอ่ะ ยายสาไม่อยู่แล้ว อยู่แต่สนั่นใจ เหลือไว้แต่ความทรงจำยายสา ไปแล้วยายสาไม่อยู่แล้ว
จำไอ้นั่นได้ไหมเดี๋ยว
น้องเงินรีบเดินไปไหนคะ มาริขาหันหน้ามาดิ พ่อน้องรีบเดินไปไหนคะ
พ่อพี่ค่ะ
พ่อปวดขี้ รีบเลยค่ะจ้ำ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 เลยค่ะ วันนี้ต้องรีบเล่นน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวกินข้าว แล้วก็เช็คเอาท์ออกโรงแรมแล้วไปส่งน้องมะลิที่ภูเก็ตนะคะไปหาอา พี่เขาคะ
เจอสไลเดอร์ค่ะ
<laughs>
เป็นสไลเดอร์จาก สะพานนะคะเป็นสไลเดอร์จากบ่อน้ำ
เดี๋ยวได้ไปสไลเดอร์ของจริงที่ภูเก็ตต่อนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องของที่ภูเก็ตต่อนะคะ เราจะไปเล่นกัน
คนเดียวเลยแต่เช้าเลย
ตรงนี้ก็จะ
ลึกมากไหมลูก
ก็ประมาณนี้ค่ะก็พอนะคะ
พี่มารีขาไปไหนคะ
ไป
กินข้าว
กิน
กินข้าวค่ะ จะกลับแล้วจะไปส่งน้องต่อที่ภูเก็ตไปหาคุณอานะคะ คุณอารอน้องอยู่ภูเก็ตค่ะ
คนเจ็บเลย เดี๋ยวน้องไปกินข้าวก่อนนะคะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่คนนี้ที่อะไรบอก
เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
กินเสร็จแล้วนะคะ
เราจะไปทำเรื่องเช็คเอาท์ เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ ไปส่งน้องมะลิที่
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตสวนน้ำนะคะ เด็กๆรออยู่ที่นู่นค่ะ น้องๆรออยู่ที่นู่น
มาโรงแรมครั้งนี้เราไม่ได้สระว่ายน้ำเลย
พ่อไปเช็คเอาท์แล้วนะคะ
ไปเจอกันใหม่นะ
ที่
เดี๋ยวน้องลิจะไป ภูเก็ตไปหาน้องแล้วก็ไปเล่นสวนน้ำนะคะ ส่วนแม่นะคะก็กลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวอาไปส่งที่บ้านนะคะ ไปกันค่ะ
อย่าลืมนะ สระว่ายน้ำตรงนู้น150 เมตร
ไปเลย ได้เวลา เดี๋ยว
ยิ่งหน่อยนี่
บายบาย
บ๊ายบายนะ
กระบี่รีสอร์ทไปแล้วจ้า ภูเก็ตไปส่งเด็กจ้า กระบี่ รีสอร์ทไปแล้วจ้า
ที่กระบี่สวยที่สุด น้ำคิดและลมเย็น
พังงาภูเก็ตตรงไปเรียกว่าเขาทอง ไปอยู่กับเขานะ
น้ำจังหวัดภูเก็ต สวนน้ำเปิดใหม่ใช่ไหมพ่อน้องมะลิ
ดามัน
นี่
อีก500 เมตรกลับรถ
มาส่งน้องมะลินะคะ
ครับ
ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าค่าเข้าเท่าไหร่เนาะ
นี่หาอยู่นะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
หาอยู่นี่นะ
โอ้ย
นี่พี่มะลิถึงแล้ว ดีค่ะแล้วค่ะ
ไปพี่มานี่ไปเปลี่ยนในรถเลยก็ได้
น้องไม้คะ
ในนี่เหรอพี่วัน
ไหนป้าตาลถ่ายวิดีโอเร็วป้าตาลถ่ายวิดีโออยู่
ใช่อยู่ถึงนี้
อ๋อในถุงนี่เหรอ เอามา อ๋อมันเปียกอยู่ใช่ไหม
หยอดจะชุดตัวไอ้นู้นจะรูปให้ย่าดูก่อนนี่
สวนน้ำ พี่มะลิถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วค่ะค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลุยสวนสบายใต้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย <laughs> น้องไบร์ทค่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว บาย ไปแล้วค่ะน้องมะลิเข้าไปแล้ว เดินไปนู่นแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาลด้วยนะ สวัสดีค่ะ